Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
วันนี้จะมีเรื่องแบบจะสนุกสนุกไหมหรือว่าเหมือนเป็นนิทานเลยแต่ก็ไม่ใช่นะ <laughs> ก็คือเขาเขาชื่อเขาเขาจะมีคนกลุ่มหนึ่งเป็นแบบกรมแบบทหารกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบมีรู้จักกันในชื่อว่า
อา
Potsdam Giant
อืม
เออคือว่าก็คือแบบเราก็ฟังดูว่ามันคือกองทหารแบบคนยักษ์อะค่ะใช่ไหมเป็น Giant นะเป็นพอสดัมแต่ถามว่ามันคืออะไรก็บอกว่าก็คือไอตัว
อ๋อเอ อๆ ครับ
Potsdam Giant เนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นนะเป็นกองทหารในยุคแบบต้นศตวรรษที่สิบแปดอะของปรัสเซียยุคนั้นยังเป็นปรัสเซียอยู่นะคะ
อืม อืม ทรงอำนาจ
คราวเนี้ยใช่ใช่
ตอนนั้นพลังอำนาจเขาเยอะนะ
เต็มเลยคือมีอิทธิพลทั้งยุโรปเลยใช่ไหมคะคราวเนี้ยเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าพระเจ้าเฟเดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งของปรัสเซียในยุคนั้นนะคะเขามีการปฏิรูปปรัสเซียแบบขนาดใหญ่เลยโดยเฉพาะด้านทหารก็แบบทุ่มเทงบประมาณให้กองทัพแบบเต็มที่เลยเพราะยุคนั้นเขาต้องการขยายแผ่อิทธิพลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม เออ ๆ ครับ
คราวนี้เขาก็มีการตั้งกองกำลังทหารที่เขาก็เชื่อว่ามันเป็นกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในยุโรปในยุโรปละกันอ่ะ
อืม อา
คราวนี้เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเอ่อกรมทหารราบปรัสเซียที่หกอ่า
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าหรือว่ารู้จักกันในนามกองทหารคนยักษ์พอสดัม
เออ
อ่าถามว่ามัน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 เป็นยังไงทำไมต้องเป็นยักษ์เออคือเหมือนกับว่าตัวตัวของพระเจ้าเฟเดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งเขามีความเชื่อค่ะว่าแบบกับว่าทหารที่ที่เยี่ยมยอดอะทหารที่ยิ่งใหญ่คือทหารที่ต้องเป็นสูงใหญ่เออแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพอมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็เลยเลือกเลือกแต่ทหารนะคะที่จะเข้ามาในกองกองแบบว่ากองกองกองกำลังเนี้ยต้องมีลักษณะพิเศษเฉพาะเป็นยักษ์เออเป็นยักษ์ยุคนั้นต้องตัวใหญ่เขาบอกต้องมีส่วนสูงอย่างน้อยหกฟุตสองนิ้ว
ทำไมต้องเป็นยักษ์ <chuckles> อืม อืมอือ ๆ เป็นยักษ์เหรอ <chuckles> เออตัวใหญ่ หก
เขาก็บอกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซน
ประมาณ โอ้โฮ
ก็เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบนะตัวเบ้อเร่อเลย
<chuckles> ไม่แต่ว่า ถ้าเป็นฝรั่งทางยุเยอรมันแถวนั้นมัน
แต่มันก็ไม่ได้แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่ไซส์นั้นป่ะ
อืม
เออแต่ก็เรียกว่าต้องต้องไซส์นี้เท่านั้น
เยอรมันตัวเล็กเตี้ย ๆ ก็มีเยอะนะ
ส่วนใหญ่จะมองว่าเยอะเยอะคือในในยุคโบราณเนี่ยเขาเขาอาจจะว่าเขาอาจจะมีจินตนาการถึงนักรบยุคโบราณของของเขาอะค่ะมันจะต้องเป็นคนตัวโตๆเนาะเออ
เออๆๆอา อืม
เขาก็เลยบอกว่าต้องหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนขึ้นไปถึงจะเข้ามาในกองกำลังนี้ได้
อืม
แล้วเขาก็ไปรวบรวมผู้ชายอะค่ะ
ครับ
ที่รูปร่างสูงใหญ่แบบนี้นะคะทั่วยุโรปเลยทั้งในเยอรมันทั้งในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ถ้าใครเข้ามาได้เป็นทหารของของ Potsdam Giant แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษแบบมากมายเลย
อืม
เงินเดือนก็ดีที่พักอาหารฟรีเครื่องแบบพร้อมอาวุธที่มีคุณภาพแหละแถมไม่พอด้วยความแบบมีความฝันแบบนี้คือเข้ามาแล้วสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเป็นอย่างต่ำนะคะแล้วเขายังจะต้องใส่หมวกที่สูงสี่สิบห้าเซน
อืม <chuckles> จะเอาไป สองร้อย กว่าเลยเหรอเนาะ
<chuckles> ใช่คราวนี้พอคิดดูดิพอ ใส่เครื่องแบบแล้วอะมันจะอลังการมากนะคุณน้ำมนต์เดินมานี่มันก็จะเป็นเหมือนกำแพงมนุษย์เลยถูกปะ
อา อา ถูกอืม
เพราะตัวใหญ่มากใช่ไหมคราวนี้เขาก็บอกว่าพระเจ้าเฟเดริกเขาเขามีความแบบชื่นชอบแบบเรื่องนี้แบบภูมิใจในกองทหารนี้มาก
เออ
เคยพูดกับทูตชาวฝรั่งเศสว่าหญิงสาวหรือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเนี่ยก็ไม่เป็นที่ที่ฉันจะสนใจหรอกนะ เพราะว่าสำหรับทหารร่างสูงลักสูงใหญ่พวกนี้เท่านั้นแหละ
อืม
พวกเขาเป็นจุดอ่อนของฉัน
ก็คือหมายความว่า
ฟังฟังแล้วก็แบบงงๆอยู่ว่าแบบจุดอ่อนนี่คือ
ไม่จุดอ่อนหมายถึงว่า
ชื่นชอบมาก
คือชื่นชอบไง
แต่มันมันฟังแล้วมันรู้สึกยังไงจะไม่เขาชื่นชอบกับผู้หญิงเหรอทำไมต้องเอาไปเทียบกับผู้หญิงอะ
อ๋อ ไม่คือไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
เออ คงไม่ได้ใน ใน meaning หรอก
เออเออมี meaning meaning ก็เลยแบบทำไมต้องเอาไปเทียบกับผู้หญิง
คงจะหมายความ ว่า meaning คือเขาจะ จะรู้สึกว่าคือเขา crazy เขาเขา
อ่าโอเค
เออย แบบนี้
คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะใหญ่โตขนาดนี้เลือกไซส์ขนาดนี้แล้วมันจะเก่งจริงไหมแต่เอาเข้าจริงๆคุณน้ำมนต์เชื่อไหมเขาบอกว่า
ถ้าให้ผมเดาอะ เพราะว่ามันอุ้ยอ้ายนะ ยักษ์อะ
<chuckles> ใช่ แล้วแล้วไม่ได้คัดจากความสามารถอย่างอื่นคัดแต่ไซส์ถูกไหมเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นคนชอบการทหารก็ได้ถูกไหมแล้วที่เด็ดกว่านั้นคือคืออะไรรู้ไหมด้วยความบอกว่าไซส์ต้องประมาณนี้แล้วต้องสูงใหญ่เท่านั้นมันมีเหตุการณ์ประมาณว่ามีการลักพาตัวค่ะคนในยุโรปเพื่อเอาเข้ามาในกองทัพด้วย
แล้ว อา อืมอืม ลักพาตัวคนตัว
ตัวสูงสูงไซส์ๆเออแบบว่าเหมือนส่งคนไปไปเหล่อะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าเอาเข้ามาจริงๆเนี่ยมันก็แทบจะไม่เคยไปรบในสมรภูมิจริงเลยแต่สิ่งที่แบบว่ากองทหารนี้ส่วนใหญ่จะทำขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับก็คือไปเดินสวนสนามโชว์อะเหมือนสนองสนอง
ใหญ่ ๆ <chuckles> อืม สนองนีดตัวเอง <chuckles>
ความต้องการ <chuckles> ของตัวเองใช่ใช่ใช่คราวนี้เขาก็บอกว่ามันก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็จะไปรวบรวมอย่างเงี้ยมาจากที่ต่างๆที่บอกมันมีการลักพาตัวได้มันมาด้วยแล้วก็มีการบันทึกในหลายๆครั้งเลยว่ามันมีบุคคลท่านหนึ่งชื่อเจมส์เคิร์กแลนด์นะคะเขาเป็นทหารชาวไอริช
ครับ
เขาสูงถึงสองร้อยสิบหกเซนติเมตรก็คือเจ็ดฟุตหนึ่งนิ้ว
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเรียกว่าเป็นทหารที่สูงที่สุดของของกองกำลังนี้เลย
อืม
เขาก็ถูกลักพาตัวมาเหมือนกัน
แล้วคิดดูนะไปใส่หมวกอีก สี่สิบ กว่าเซน
เออสองร้อยห้าสิบอะ
<laughs>
สองร้อยห้าสิบนี่คือจะเพดานแล้วมะเพดานบางที่มันเตี้ยนะนึกนึกออกไหมน้ำมนต์
จะผ่านประตูยังต้องคลานเข้าไปหรือเปล่านะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่คราวนี้เขาบอกว่าพระเจ้าเฟเดริกอะค่ะเขาบังคับให้ทหารพวกนี้นะคะแต่งงานนะกับผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงเหมือนกันคือเหมือนต้องการสร้างเชื้อชาติเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์คนตัวสูงอะ
อืม ต้องการเผ่าพันธุ์อีกเหรอ? เอ๊ะความคิดอย่างงี้น่ากลัวนะ
เออก็เหมือนกับคัดคัดเลือกสายพันธุ์เลยอะ
เออ
สรุปก็ไม่ได้เอามารบนะเอามาคัดเลือกสายพันธุ์ว่าไหม
เพื่อ เพื่อเอาไปเดินสวนสนาม
ใช่ใช่
<chuckles>
คราวนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วทหารเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยจะมีความสุขกับการกับการอยู่ในกองทัพมันมีการหลบหนีกันออกมาเขาบอกบางคนนี่แบบถึงขั้นว่าหนีออกไปแล้วก็เสียชีวิตเลยก็มีคราวนี้พอเขาบอกว่าพอในปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบอะค่ะพระเจ้าเฟเดริกสวรรคตไป
อืม อืมๆ อืม
พระพระโอรสของของพระองค์ก็คือพระเจ้าเฟเดริกที่สองนะคะหรือเฟเดริกมหาราชอะ
ครับ
ก็ก็เหมือนกับมีแนวคิดว่าคงแบบเอ้ยมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะเสียงบประมาณเปล่าๆเขาก็เลยเหมือนกับว่า เออ ยกเลิกไป เออ เนื่องมาจากว่าประเด็นก็คืออย่างที่บอกทหารพวกนี้ไม่เคยไปรบเลย
อืม
แล้วก็อย่างเหมือนที่น้ำมนต์บอกก็คือว่าจุดอ่อนเยอะมากสำหรับกองกำลังนี้ก็คือว่าด้วยความที่เขาสูงใหญ่อะเขาก็จะเชื่องช้า
เออ นั่นไง บอกแล้ว
เทอะทะแล้วก็แถมไม่พอเป็นเป้าใหญ่ด้วย <chuckles> เห็นแต่ไกลถูกไหมเออเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าก็เลยยกเลิกไปอย่างน้อยเขาเรียกว่าในปีหนึ่งพันแปดร้อยหกเนี่ย
ใช่ๆจริง เออ
กองทหารคนยักษ์ก็เลยถูกยุบทิ้งไปโดยแบบบริบูรณ์ <chuckles> ค่ะ
อืม ครับ ยุคนี้ไม่ อืม เดี๋ยวนะ
มีไหม
ยุคนี้ผมว่าไซซ์ไม่เกี่ยวแล้วนะ
ใส่ไม่เกี่ยวเขาต้องเอาแบบหลบหลีก
มันเป็นเรื่องของยุทธวิธีมากกว่า
แล้วสมัยนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ปะทะกันด้วยบุคคลแล้วเนาะมันใช้แบบว่าเออเรียกว่าไงยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า
เออใช่ แต่อย่างเงี้ย คือถ้าเป็นในยุคสมัยแบบกรีกโรมัน อันนี้ยังเข้าใจได้
อาจำเป็นมันต้องชนมันต้องใส่เกราะเหล็กมันต้องยิงธนูมันต้องฟันดาบใช่ไหม
เออ อันนั้นมันถึงเนื้อถึงตัวน่ะการรบอะเนาะเออ
ใช่ๆๆยุคใหม่มันต้องต้องซ่อนใช่ไหมต้องรอดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ค่ะ
<chuckles> ครับ